ค่ะวันนี้จะพาทำแครนเบอร์รี่กันนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียม ก็ใส่ชูรสลงไปนะคะ น้ำตาล น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ตามลงไป น้ำปลาร้า ตำให้เข้ากันค่ะ หอมห่วยๆหอมมากค่ะ ตำแครนเบอร์รี่ น้ำลายแตก สีขวดขวดขวดเสร็จแล้วนะคะ โอ้ยยามี มาชิมกันค่ะ น้ำลายแตก นัวมากอ่ะ อร่อย แซ่บหลาย